คุณผู้ชมที่มีความฝันอยากจะได้บ้านที่ติดแม่น้ำปิงนะครับ อันนี้ไม่ไกลเกินจริงนะครับคุณผู้ชมได้ทั้ง วิวน้ำแล้วก็วิวภูเขาด้วยราคาตารางวาละ 6,500 บาทเท่านั้นครับ ขายที่ดินแปลงสวยนะครับ เป็นที่ดินแบ่งขายนะฮะติดน้ำแล้วก็ได้วิวภูเขานะครับ ตัวที่นั้นตั้งอยู่ในเขตของอำเภอเชียงดาวนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการบ้านและที่ดินโดยผมกันตพัฒน์จาก Kan Smart Home นะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ตัวอำเภอเชียงดาว ซึ่งอำเภอเชียงดาวนั้นจะเป็นอำเภอที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของตัวเชียงใหม่นะครับ ถ้าหากเราวิ่งมาจากตัวเชียงใหม่ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงกว่านะครับก็จะผ่านหุบเขานะฮะเมื่อคุณผู้ชมเข้ามาในถึงตัวเขตของเชียงดาวแล้ว จะเจอเป็นที่ราบขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งจะเป็นจุดที่ตั้งของตัวอำเภอเชียงดาวนะครับ ซึ่งในพื้นที่แถวนี้นะครับ ความสูงเฉลี่ยจากระดับน้ำทะเลประมาณ 380 ถึง 400 เมตรนะฮะ จุดเด่นของตัวเชียงดาวนะครับ จะเป็นที่ราบที่มีหุบเขาลายล้อมเลยนะครับ แล้วก็เป็นจุดสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายนะครับ และที่สำคัญนะฮะตัวกลางเมืองของตัวเชียงดาวนั้นจะมีแม่น้ำไหลผ่านนะครับ เป็นแม่น้ำปิงนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ตัวลำน้ำต่างๆนะครับ ก็ไหลมาจากตัวดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ซึ่งแปลงนี้ก็ได้อานิสงส์ทั้ง2แม่น้ำทั้ง2สายนะครับ สายหนึ่งนะฮะเป็นแม่น้ำปิงนะครับ อีกสายหนึ่งเป็นลำธารที่ไหลมาจากตัวดอยหลวงเชียงดาว เท่ากับว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงที่อยู่สุดซอยเลยนะครับ จะไม่มี รถนะครับของชาวบ้านคอยผ่านไปผ่านมารบกวนนะครับ ฉะนั้นภายในตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ส่วนตัวเฉพาะแปลงของเราทั้งหมดนะฮะณ ปัจจุบันนี้นะครับก็มีขายไปแล้วบางส่วนนะครับ เหลือแค่แปลงที่ 1 3 4 5 6 7 8 แล้วก็แปลงที่ 14 นะครับ แปลงที่ 14 จะเป็นแปลงเดียวนะครับที่ติดกับฝั่งแม่น้ำปิงนะครับคุณผู้ชม จุดเด่นของเชียงดาวนะครับนอกเหนือจากอากาศที่ดีแล้วนะครับก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังนะครับอย่างดอยหลวงเชียงดาวนะครับหรือถ้ำเชียงดาวนะครับที่มีผู้คนเข้ามาไหว้พระนะครับแล้วก็เข้ามาชมสถานที่ทุกๆวันนะครับในขณะเดียวกันนะฮะคุณผู้ชมสามารถไปแช่ตัวที่บ่อน้ำร้อนโป่งอ่างได้นะครับสำหรับตัวที่ตั้งของ ที่ดินนะครับอันนี้เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักตากอากาศนะฮะหรือทำเป็นบ้านเช่ารายวันได้นะครับเนื่องจากห่างจากตัว ที่ว่าการอำเภอเชียงดาวนะครับแค่3กิโลกว่านะในช่วงระยะทางที่เราขับรถมานะครับก็จะเป็นชุมชนในตลาดในเมืองต่างๆนะครับของตัวเชียงดาวเลยนะครับซึ่งเลยมาจากชุมชนนะฮะอย่างที่ผมแจ้งคุณผู้ชมไปนะครับแปลงนี้จะเป็นแปลงใหญ่แปลงสุดท้ายที่อยู่ด้านในสุดนะครับเจ้าของเขาทำเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับแล้วก็แบ่งล็อกขายให้ด้วยนะครับมีถนนนะฮะมีน้ำมีไฟเข้าถึงทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชม ในส่วนของตัวที่ดินก็ถมแล้วทุกแปลงนะครับถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะเพิ่มนะฮะถมเพิ่มก็สามารถทำได้นะครับและจะมีจุดนะครับที่เป็นจุดสาธารณะของตัวโครงการที่นี่นะครับมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับก็จะเป็นส่วนที่อยู่ด้านหน้านะครับอยู่ตรงด้านหลังบ้าน2หลังนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งจะอยู่ตรงท้ายที่ดินนะครับทั้ง2จุดนั้นติดน้ำกว้างขวางเลยนะถ้าเราสร้างบ้านอยู่ที่นี่ก็ยังมีพื้นที่สาธารณะให้เดินออกกำลังกายวิ่งเล่นได้นะครับฉะนั้นเราอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวนะครับที่ได้ทั้งวิวน้ำวิวเขาและสวนสาธารณะบวกกับแปลงของเพื่อนบ้านที่อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวนะครับคุณผู้ชม สำหรับฝั่งนี้นะครับเหลือแปลงที่ 14 นะครับเป็นแปลงเดียวที่ติดแม่น้ำปิงนะครับส่วนแปลงอื่นๆนั้นจะติดกับตัวคลองนะครับลำธารที่ไหลมาจาก บนดอยหลวงเชียงดาวนะครับแปลงนี้นะฮะก็ราคา 6,500 นะครับคุณผู้ชมถ้าอยากจะได้ติดน้ำปิงเลยนะครับก็เหลือแค่แปลงเดียวแปลงสุดท้ายเท่านั้นนะครับส่วนแปลงอื่นๆนะฮะแปลงอื่นๆก็อยู่ติดน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม ในส่วนของแปลงตรงกลางนะครับก็จะมีถนนลายล้อมทั้ง4ด้านนะครับแบ่งเป็น4โฉนดนะครับมีแปลงที่5 6 7 และ8นะครับเนื้อที่นะครับมีตั้งแต่282ตารางวา239ตารางวา290ตารางวาแล้วก็323ตารางวา สำหรับตรงกลางนี้คุณผู้ชมจะเหมาหมดก็ได้นะครับหรือจะแบ่งแปลงซื้อเป็นแปลงย่อยๆได้อีกเช่นกันนะครับถ้าซื้อทั้งหมดก็จะได้พื้นที่ส่วนตัวนะครับมีถนนรอบด้านเลย หรืออาจจะรู้สึกว่าไหนๆก็มาเชียงดาวแล้วอย่างน้อยๆต้องได้ที่ติดน้ำ ฝั่งนี้ก็ยังมีให้เลือกอีก3แปลงนะครับ แปลงที่1นะครับคือแปลงด้านหน้าสุดตรงนี้นะครับ386 ตารางวาด้านหลังนั้นติดกับลำธารนะครับถัดไปก็ ยังเหลือแปลงที่3 4นะครับ275 ตารางวาและ224 ตารางวาลดหลั่นกันไปนะครับ ลำธารฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นลำธารน้ำไหลนะครับซึ่งตัวลำธารเนี่ยจะไหลจากบนภูเขานู่นนะคุณผู้ชมบนภูเขาที่เป็นดอยหลวงนะครับ ก็เป็นลำธารขนาดใหญ่เหมือนกันนะฮะใหญ่ความกว้างก็หลายเมตรเลยนะครับก็แล้วแต่ช่วงนะบางช่วงบางจุดก็กว้างพอสมควรตรงนี้มีน้ำไหลตลอดทั้งปีนะครับ ลำน้ำเส้นนี้นะครับก็ไหลไปบรรจบกับตัวแม่น้ำปิงตรงท้ายแปลงนะฮะ ตรงเสาสีแดงอันนี้คือเสาแนวเขตนะครับตัวหลักโฉนดนั้นจะฝังอยู่ด้านใต้ของเสานะครับ เวลาเราเข้ามาเราจะทำรั้วต่างๆก็สามารถดึงอ้างอิงตามตัวเสานี้ได้เลยนะครับตัวด้านหลังนะฮะตรงนี้ลำธารของเขาเป็นลำธารที่ไม่เซาะพื้นที่นะคุณผู้ชมเพราะว่าตัวด้านล่างของตัวน้ำเนี่ยผมสังเกตดูแล้วนะมันจะมีบางจุดที่มันมีหินด้วยนะครับฉะนั้นน้ำไหลประมาณนี้ไม่เซาะพื้นที่นะที่ดินนั้นไม่หายนะครับจุดที่ผมยืนอยู่ก็คือจุดที่ฝั่งริมน้ำนะครับริมน้ำ แปลงที่1นะฮะคุณผู้ชมก็จะอยู่มุมประมาณนี้เลยนะครับ ข้อดีของการที่มีน้ำไหลตลอดนะเราสามารถผันน้ำมาใช้ รดน้ำสวนรดน้ำต้นไม้ต่างๆนะครับที่เราปลูกอยู่ในพื้นที่ก็ช่วยประหยัดเรื่องน้ำประปาได้เยอะเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ตัวน้ำนี้ไหลมาจากดอยหลวงเชียงดาวนั้นถือว่าเป็นน้ำที่สะอาดนะครับ ความสูงของตัวพื้นที่ของเรากับตัวน้ำนี่ประมาณ เมตรกว่านะเมตรกว่าเกือบ2เมตรนะฉะนั้นตัวพื้นที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับพื้นที่นั้นสูงพอสมควร ถ้าคุณผู้ชมสร้างบ้านก็จะได้วิวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมขับรถนะครับวนดูภายในนะครับอาจจะให้วนดูตามถนนต่างๆนะครับคุณผู้ชมจะได้เห็น วิวบรรยากาศจากภาคพื้นบ้างนะครับผมบินจากตัวโดรนมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับอันนี้คือสภาพที่ มุมมองนะครับเวลาเราขับรถดูนะฮะ ถ้าเราสร้างบ้านสักประมาณชั้นหนึ่งก็ยังเห็นวิวอยู่นะครับจะสร้าง2ชั้นก็วิวยิ่งชัดเจนขึ้นนะครับ ตัวถนนนั้นเป็นถนนคอนกรีตนะครับอันนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะฮะเป็นถนนมาตรฐานนะครับหนานะฮะรถคันใหญ่ๆเข้าออกได้สบายเลยไม่ต้องกลัวแตกนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะครับ ทุกๆแปลงนะครับจะเป็นราคาเดียวนะครับเป็นราคาเดียวกันเลยนะคือ ตารางวาละ 6,500 บาทนะครับ เนี่ยแปลงนี้แหละคุณผู้ชม ด้านขวาของเรานะครับที่ยังเหลือขายอยู่นะฮะแปลงที่14แปลงนี้382ตารางวานะครับเกือบไร่เลยนะครับด้านหลังก็ยังติดกับพื้นที่สาธารณะของตัวโครงการด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะติดน้ำปิงนะครับประมาณนี้ ช่วงนี้ฝนตกนะคุณผู้ชมน้ำก็จะออกเป็นเหลืองๆหน่อยนะฮะ ทุกๆแปลงนะครับเวลาเราสร้างบ้านเราได้วิวทั้งหมดนะครับได้วิวทั้งหมด ตัวดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยผมมากี่ครั้งก็เห็น มีเมฆนะมีเมฆอยู่บนภูเขาตลอดเลยนะครับน้อยครั้งนะที่จะ เจอแบบเห็นยอดเขานะครับเพราะว่าโซนนี้อากาศดีนะคุณผู้ชม อากาศดีอากาศเย็นนะฮะ สนใจนะครับผมลงเบอร์โทรของเจ้าของไว้ตรงใต้คลิปนะครับแอดไลน์ไปหาเจ้าของได้นะครับสามารถคุยโดยตรงได้เลยนะครับเรื่องรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมจากนี้นะครับ ตัวน้ำไฟนะครับมาถึงตรงด้านหน้าโครงการแล้วนะฮะ ฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะมีไว้ให้ครบนะครับ ถือว่าเป็นแปลงที่ครบองค์ประกอบนะครับสำหรับอยู่อาศัย ในวัยเกษียณนะครับ แล้วก็ขนาดแปลงก็ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะหรือแปลงเล็กเกินไปนะครับก็อยู่กำลังดีนะฮะประมาณ200กว่าวา300วา นะครับถ้าอยากจะได้เยอะกว่านี้ก็ซื้อ2แปลง3แปลง4แปลงได้นะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ช่วงท้ายนะมาพาคุณผู้ชมมาดูตัวข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะมีเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับต้องกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ